ขอนอบน้อมองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นในส่วนเก้าวันนี้จะมาพูดเรื่องรอยประหลาดที่เกิดขึ้น บนฝากระโปรงรถของเรา รอยนี้เกิดขึ้นเมื่อสองปีที่ผ่านมา ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เดือนมีนาคม หลายคนที่มาเห็นก็บอกว่านี่คือรอยพญานาค แต่เท็จจริงแค่ไหนก็ท่านทั้งหลาย ใช้สติปัญญาใช้ดุลพินิจพิจารณา เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ลักษณะรอยนั้นที่ตรงบริเวณหัวนี้จะมีจะงอยขึ้น ขดตัวเหมือนกับเลขหกไทย ก็จะมีร่องตลอดแนว ร่องนั้นกว้างประมาณ ครึ่งนิ้ว วัดดูความยาวก็ประมาณหกเมตร กว่าๆที่ตรงบริเวณหางนี้มีการสะบัดหางเล็กน้อย หางนี้จะมนคล้ายๆกับไม้ขนไก่ ไม่บ่อยนักที่จะเกิดรอยเช่นนี้เกิดขึ้นส่วนมากก็จะได้ยินข่าวในสถานที่ไกลๆไม่ได้เห็นด้วย ตาของตนเอง บ่อยครั้งที่เราพูดถึงเรื่องพญานาคให้กับผู้ที่มาสนทนากับเรา ว่าที่ตรงนั้นมีพญานาคที่ตรงนั้นมีพญานาค ไม่ว่าจะเป็นที่อำเภอเดชอุดมก็คือพญานาคเลียด หรือว่าพญานาคนพรัตน์ ที่อยู่เชียงราย ที่ถ้ำขุนน้ำเขานางนอน ถ้ำขุนน้ำเขานางนอนนั้นเป็นที่โด่งดังเมื่อครั้งเด็กติดถ้ำ ที่หมูป่าสิบสามชีวิต แล้วก็พญานาคจิรศักดิ์ ที่อยู่ไม่ไกลจากที่เราอยู่มากนัก แล้วรอยที่เห็นนั้นเป็นรอย ของพญานาคที่มีชื่อว่าอะไร รอยที่เห็นนั้นก็คือรอยพญานาคของ พญานาคจิรศักดิ์ แล้วพญานาคจิรศักดิ์นี้เป็นใครพญานาคจิรศักดิ์นั้นก็คือหนึ่งหนึ่งในบริวารมือขวาของพญานาคนพรัตน์ ซึ่งเราไปขอ พญานาคจิรศักดิ์จากพญานาคนพรัตน์ให้ท่านมาอยู่ มาเพื่อจะมาดูแลคุ้มครองอารักขาบริวารของเรา เพราะว่า ได้เกิดข้อพิพาท ที่ดินปรปักษ์ล้ำ แนวเขตกัน ท่านก็เลยมา พญานาคนพรัตน์ก็เลยอนุญาต ให้พญานาคจิรศักดิ์มาพญานาคจิรศักดิ์ก็มา ท่านบอกว่าท่านมาครั้งแรก มามาคืนแรกท่านลงลำห้วยกว้างก่อน ลำห้วยกว้างก็คือ ลำห้วย ชื่อลำห้วยกว้างเชื่อมต่อ ลำแม่น้ำมูล แต่ท่านไปอยู่ท่านบอกว่าไม่มีถ้ำเลย จากลำห้วยกว้าง ก็พอดีได้ไปอยู่ในถ้ำ ที่ตรงบริเวณดินที่เป็นปรปักษ์ ก็คือลำห้วยซับ ลำห้วยซับนั้นจะเชื่อมต่อ ลำห้วยน้ำใสลำห้วยน้ำใสจะเชื่อมต่อลำห้วยกว้างลำห้วยกว้างจะเชื่อมต่อลำแม่น้ำมูล อีกทีหนึ่ง ขอให้ท่านทั้งหลายลองพิจารณา ดูว่านี่เป็นรอยพญานาคหรือไม่ ในพระไตรปิฎกก็ได้กล่าวถึง พญานาคไม่ว่าจะเป็นพญานาคภูริทัต เมื่อครั้งพระพุทธเจ้า เสวยเป็นพระโพธิสัตว์ หรือว่านาคที่แปลงร่างมาบวช ในพระธรรมวินัยนี้ หรือว่า นาคที่อยู่โรงไฟของ ชลิน รุเวลากัสสปะ คิดว่า สมควรประการใดขอท่านทั้งหลายลองพิจารณา วันนี้ก็สมควรแก่เวลา สาธุสาธุสาธุ